สวัสดีครับทุกท่าน นี่ก็ เป็นอีกกล่องนึงครับต้นไม้ หลังจากสั่งไปประมาณ2วันนะครับก็มาถึง เดี๋ยวแกะดูเป็นไงบ้างครับต้นนี้ สภาพกล่องสมบูรณ์เรียบร้อยครับไม่มีปัญหา โยกเยกโยกเยกนิดหน่อยแต่ไม่น่ามีปัญหาอะไร ครับ แกะดูเลยครับ โอ้โห ข้างใน ใส่ถุงไว้ชั้นหนึ่ง ให้ดูสิ โอ้ห่อมาอย่างดีครับ ต้นนี้คือ ต้นมะริดครับ ผมสั่งมา4ต้นเขาวางนอนมาเลย วางมามีหมอนรองให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูซิเป็นไงบ้าง4ต้นนี้ รวมค่าส่งก็ ประมาณ 1,200 ครับ ตีถ้าต้นละ300นะครับ ต้นมะริดนะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าตาเป็นไงผมก็ไม่เคยเห็นนะ เห็นแต่ในวิดีโอ ก็เลยอยากปลูกเขาบ้าง โอ้นี่เขาแพ็คมาอย่างดีรัดติดแน่นแต่แน่นเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย แกะไม่ออกให้ดูก่อนเป็นไงบ้างสภาพต้น โอ้โห ติดมาแน่นมากครับ ติดกันกระแทกมาด้วยปุ่มนี่ แต่ต้นเล็กมากเลยนะเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อต้นเล็กขนาดนี้เหรอเห็นในรูปแล้วเหมือนจะใหญ่ โอ้โห จะรอดไหมครับเนี่ย50 150เนี่ย ต้นแค่นี้นะครับ สุดยอด ต้นละ150 บาทครับมะริด ต้นมะริดเนี่ยดูดิ จากมะริด ไอ้มะริดนี่เห็นว่า มันเป็นไม้เนื้อสวยนะครับสวยกว่าพยุงเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ลูกมันก็กินได้แต่ว่าปลูกนานหน่อยจากเม็ดอย่างนี้ ว่า7 ปีจะเห็นลูกมัน โอ้โหต้นนิดเดียว แต่ในรูปนึกว่าจะใหญ่ แต่ก็แพ็คมาแน่นหนาเหลือเกินครับ คงกลัวสะเทือนนะครับ แน่นหนามาก สองต้นแล้วตกไม่เท่ากันด้วย โอ้ใบคล้ายๆใบมังคุดเลยครับ สี่ต้น สามไม่ใช่สี่ สามแล้วอ๋อมี ให้มา5 ต้นครับ แถมมาอีกต้นหนึ่ง5 ต้น ต้นเล็กมาก5 ต้น 1,200 ก็รวมค่าส่งประมาณ 1,200 ก็ตก ต้นละ เท่าไหร่แล้วเนี่ย250นะครับประมาณ เพราะว่าค่าส่ง250 4ต้นก็1,000ต้นนี้อีก250 1,200ประมาณนั้นต้นละประมาณ2คิดแล้ว ได้มา5ต้นก็ตีราคาแล้ว ตก 1,200ตกต้นละ250 บาทครับ มัดแน่นเลย โอ้อย่างดีวางหมอนมาเดี๋ยวย้ายกล่องหนีไปก่อน แล้วค่อยดูกันที่ว่าจะเป็นไง เดี๋ยวมาแกะดูกันครับแต่ละต้นทีละต้นเป็นไง มันเยอะจริงๆอ๋อขนาดลมพัดอย่างนี้ลมเยอะมาก โดนแงบไป ดูทีละต้นครับ เขามัดถุงมาให้อย่างดี ป้องกัน กันสะเทือน ถุง ผูกรัดยางมาด้วย เป็นไงบ้างครับดูสภาพสิ อ๋อเรียบร้อยดีครับดินไม่ร้าวไม่แตก ใช้ได้ใช้ได้ครับ ถึงต้นจะเล็กไปหน่อยแต่ว่าดินดูแล้วไม่ร้าวไม่แตกสภาพเรียบร้อย นี่ก็เรียบร้อยดีครับรดน้ำมาชุ่มเลยดินเป็นดินแบบ เหนียวนะครับค่อนข้างเหนียวน่าจะรัดเลยรัดรากดีหน่อย เรียบร้อยครับดี เหมือนเดิมไม่ร้าวไม่แตกสวยงาม อันนี้ใบโดนแมลงกินหน่อยแหว่งๆหน่อย เราช้ำๆนี่ โอ้โหนี่ใส่ถุงเล็กมา โอ้โหแล้วรากจะลงดินยังไงครับเนี่ย เล็กมาก ต้นนี้ก็โอเคครับไม่มีปัญหา อีกต้นสุดท้าย โอเคครับตอนนี้ก็เรียบร้อยครับ ตกลงเรียบร้อยดีทั้ง5ต้นครับ ไม่มีรอยบุบสลาย แต่ก็ต้องคล่อง ดูกันต่อไปว่า ตั้งชำไว้สัก3 วัน ถ้าไม่เหี่ยวไม่เฉาก็แสดงว่ารอดนะครับ ปลอดภัย ผมก็กะว่า เดี๋ยวจะปลูกไว้ข้างบ้านอีก2ต้น อีก3ต้นต้องเอาไปปลูกที่สวนนะครับ ที่ไม่พอละ2ต้นนี่ก็เดี๋ยวต้องหาที่ลง คงต้องชำไว้ก่อนครับที่จะไปปลูกสวนนี่กะว่าชำไว้ปีหน้า เดี๋ยวต้องหาถุงขยายถุงใหญ่ๆหน่อย ชำไว้ก่อน ปีหน้าค่อยไปสวน เพราะถ้าไปตอนนี้น่าจะไม่รอดครับต้นแค่นี้ ถ้าตายจะเสียดายแย่เลย ตีแล้วต้น250 บาท ไอ้ มะริด5ต้นที่ได้มานะครับ ครั้งแรกก็ตั้งใจว่าจะไปปลูกที่สวนนั่นแหละครับ แต่มาดูแล้ว ผมดูแล้วรากสั้นมากเลยเขาคงตัดมันเพราะถุงสั้นนิดเดียว น่าจะรากแก้ว ไม่เหลือแล้ว และอย่างหนึ่งพอไปดูศึกษาละเอียดเข้าเขาบอกว่ามะริดนี่ มันแยกเพศนะครับอันนี้ต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย ถ้าซื้อมาต้นเดียวนี่แล้วเกิดเป็นต้นตัวผู้ก็หมดสิทธิ์เลยครับไม่มีลูก หรือถ้าได้ตัวเมียมาไม่มีตัวผู้ ก็ไม่แน่ว่าจะติดลูกไหมผมก็เลยตัดสินใจปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละครับปลูกที่บ้าน นี่อะไรมาปลูกไว้ทั้งหมด5ต้นนี่ปลูกไว้ที่บ้านหมดเลยเสียดายกลัวตาย ถ้าไปสวนนี่หน้าแล้งเสร็จแน่เลย อยู่ข้างบ้านนี่ก็ยังรดน้ำได้สบายๆหน่อย แล้วต้องปลูกตั้ง6 ปีกว่าจะได้ผลนะครับ แต่ก็ตามกระแสครับเอาซะหน่อยนี่ครับ ผมก็เลยมาปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ กันรั้วอย่างดีเลยเอาไม้กัน ต้นนิดเดียวครับเนี่ย ปลูกแล้วเรียบร้อยไม่ได้ถ่ายตอนปลูกแต่ก็ปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไปนะครับ เนี่ยแทงยอดมานิดนึงครับ นี่ต้นหนึ่ง นี่อีกต้นหนึ่งครับ ปลูกไว้ใกล้ๆกันเลยครับนี่ห่างกันแค่เม็ดเดียว อีกต้นหนึ่งเอาไม้ล้อมมาอย่างดีกลัว เจ้าตูบมาตะกุย นี่เป็นอะไรนะเนี่ย มีเพี้ยอะไรมากินด้วย ตรงนี้2ต้น เผื่อไว้ครับ ถ้าเกิดเป็นตัวเมียสักต้นตัวผู้สักต้นก็โอเค แต่ถ้าเป็นตัวเมียหมด ก็ไม่แน่ใจว่าตัวเมียอย่างเดียวนี่มันจะติดป่ะครับออกลูกมาแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวผู้ด้วยก็ยิ่งเป็นตัวผู้หมดแล้วก็จบข่าว ได้ต้นอย่างเดียวอย่างน้อยก็แต่ไม่เป็นไรครับเอาร่มเงา ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานครับถ้าไม่ได้ผลมัน อย่างน้อยก็10 ปี 20 ปีคงจะขายไม้ได้นะครับ ถ้าขายไม่ได้ก็ปล่อยเพราะใบมันหนา นี่มันอยู่หน้าบ้านพอดีเป็นร่ม ครับอีก3ต้นก็อยู่ด้านนี้มันมี5ต้น นี่1ต้น นี่ปลูกนี่ต้นหนึ่งนี่ครับต้นนิดเดียว250 บาท รวมค่าส่งนะครับ เพราะต้นเฉพาะต้นเขาขาย150ต้นนิดเดียวครับเนี่ยมีใบ3ใบ4ใบ3ใบครับ แต่ว่าค่าส่งมันแพงมันดินมันหนัก ก็รวมแล้วทั้งค่าต้นค่าส่ง มันประมาณ 1,200 นะครับ อย่างที่บอกไป วัน5ต้นมันก็ตกประมาณต้นละ250พอ200ได้1,000 เดียว ครับ มีต้นหนึ่งครับล้อมรั้วไว้ นี่ต้นใกล้ๆกัน อันนี้การบูน เอาการบูนมาปลูกไว้ด้วยตรงนี้ ไม่มีที่นะครับเต็มหมด ไม่ปลูกไปเลยเปื่อยตรงไหนว่างก็ใส่เลยครับนี่ การบูน อันนี้มะริด ต้นนี้ไม่แตกไหมเนี่ยยังไม่แตกไม่ใบไหม้ละ นี่ต้นหนึ่ง ต้นนี้ดูเหมือนจะแตกยอดนะครับถ้าจะไปได้ดี นี่มี4ใบ รวมยอดใหม่นี่เป็น5ใบนะครับ โซนนี้ปลูกไว้3ต้น เรียงกันไว้เนี่ยห่างกันไม่มาก ห่างกันประมาณ2เมตร นะครับ ไปนู่นอันนี้บ่อน้ำ อยู่ใกล้บ่อแล้วครับไม่กลัวแล้วทีนี้เพราะว่าเห็นว่ามะริดนี่ ชอบที่ชื้นแฉะครับที่ต่ำจริงๆแล้วบ้านผมนี่ด้านล่างแต่ก่อนก่อนจะปลูกบ้านก็เป็นที่นาครับ ผมถมขึ้นมาสูงประมาณ เกือบ2 เมตรนะครับเมตรครึ่งกว่าๆเพราะนั้นถ้ามันโตแล้วลากลงพื้นไปก็จะเจอนาน้ำเดิม น่าจะโตเร็ว ก็รอหวังว่าจะโตแล้วครับ ไม่หวังให้ตาย <laughs> แต่ว่า ต้องมาปลูกใกล้กันครับกลัวว่า โตขึ้นมาแล้ว เกิดเป็นตัวผู้ซะ หรือตัวเมียทั้งหมดมันก็ไม่ได้ผลนะครับก็เลยมาปลูกใกล้กันเพื่อที่จะอย่างน้อยๆก็ถ้ามีตัวผู้บ้างตัวเมียบ้างก็ยังพอรอดนะครับ5ต้น ด้านนู้น2ต้นด้านนี้3ต้น ครับสำหรับเรื่อง ปลูกต้นมะริดก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ